สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนมอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณไหมอุ๊ยกระเด็นออกมาเลยทีเดียว โห คุณเป็นคนที่เขาต้องการแล้วเขาก็มี passion กับคุณมากๆเลยนะเนี่ย ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะ เขารู้สึกว่าถูกคุณน่ะดึงดูดเข้าหาเนาะ อุ๊ย แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขารักที่เขาสนใจที่เขามีใจให้นะ โอ้ แล้วยังไงต่อ เขาอะมองว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยแสดงออกเนาะดูดีทำหน้านิ่งทำหน้าเก๊กขรึมอยู่นะ แต่เขาก็มองว่าคุณคือคนที่เขาโฟกัส คุณคือคนที่เขาต้องการนะ แล้วก็แอบมีหึงมีหวงคุณด้วยนะ ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงคิดถึงมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันมีความรักความรู้สึกที่มีเนาะให้คุณอยู่เต็มเปี่ยมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าต่อใจเขามากๆเลย